พี่ช่างให้ดูนะครับน้องพุดเดิ้ลอาบน้ำนะครับ เราจะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องด้วยทุกครั้งที่อาบน้ำนะครับ จะเป็นน้องหมาน้องแมว การบีบต่อมเหม็นเพื่อที่จะเอาสารคัดหลั่งที่อยู่ในต่อมเหม็นของน้องนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณก้นนะครับ เป็นอยู่ระหว่างก้นนะ ซ้ายขวาระหว่างก้นนะครับ บีบออกเสร็จแล้วมันจะเป็นน้ำออกสีน้ำตาลนะครับ มีกลิ่นคาวนะครับ เราจะบีบให้เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับ วิธีการบีบก็จะบีบให้ นะครับ ช่วงที่เราอาบน้ำยกหางน้องขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จับก้นนี่นะฮะ แล้วก็บีบไล่ออกมา ตัวนี้ไม่ออก เพราะว่าอะไร <laughs> เพราะพี่ช่างบีบไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตวิธีการให้ดูนะเนี่ยบีบอย่างนี้ออกมานะ ไล่ออกมาปุ๊บหน้า มันก็จะพุ่งออกมาจุดเลย ต้องระวังนะ อ่า ตรงบริเวณหน้าก้นนะ อย่าให้มีอะไรที่มันเปื้อนเปื้อนได้นะครับ มันจะพุ่งจุดออกไปเลยอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นน้ำออกสีน้ำตาล พี่ช่างบีบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แค่สาธิตเท่านั้น ขอบคุณที่รับชมครับ พี่ช่างตัดขนให้น้องนะครับ เป็นทรงขนสั้นเรียบร้อยแล้ว เราพาน้องมาอาบน้ำ แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยนะครับ เราจะให้ดูนะครับ ขนในช่องหูของน้องนะ แบบนี้มันจะอุดตันขี้หูนะครับ ทำให้เกิดขี้หูสะสม แล้วก็เกิดยีสต์ในช่องหู เป็นช่องหูอักเสบ แล้วก็มีกลิ่นอับ มีกลิ่นแบบหูน้ำหนวกนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะจะถอนขนหูให้แล้วก็เช็ดออกให้นะครับ ข้างนี้พี่ช่าง อ่า ถอนขนหูให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเช็ดความสะ ทำความสะอาดให้ครับ ส่วนข้างนี้ยังมีขี้หูอยู่นะ อ่า ยังมีขนหูอยู่นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะถอนขนหูออกให้แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้นะครับ ต้องขึงน้องไว้นะ <laughs> น้องจะโดดจากอ่างนะ ขออนุญาตขึงตัวไว้ อันนี้นะครับ ขนในช่องหูของน้อง พี่ช่างก็จะถอนออกให้ครับ ใจเย็นใจเย็น เพราะว่ามันจะอุดตันนะครับ ทำให้เกิดขี้หูสะสมแบบนี้นะครับ เห็นไหม ขนในช่องหูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นะ จะบอกว่ายังไง บรรยายกลิ่น อืม กลิ่นหมักใช้ได้เลยนะครับ เป็นกลิ่นยีสต์นะครับ ออกเหม็นเปรี้ยวในช่องหูของน้องนะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ถอนขนหูนะครับ อาจจะพาน้องเข้าร้านกรูมมิ่งนะครับ ให้พี่ช่างถอนให้ หรือหาซื้ออุปกรณ์ถอนขนหูแบบที่พี่ช่างใช้นะครับ เรียกว่ากรรไกรคีบนะครับ กรรไกรคีบก็เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาขนในช่องหูออกนะครับ ใช้ร่วมกับ อ่า แป้งถอนขนหูก็ได้นะครับ แบบนี้ต้องค่อยๆถอนนะ เสร็จแล้วก็จะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้น้องด้วยนะครับ เราจะเช็ดทำความสะอาดช่องหู เอาขี้หูสะสมในช่องหูของน้องออกนะ เช็ดภายนอกให้สะอาดก่อนแล้วค่อยเช็ดเข้าไปในช่องหูของน้องนะครับ เช็ดหูให้น้องบ่อยขนาดไหนก็ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีขี้หูสะสม น้องจะได้ไม่เกิดอาการคันหูนะครับ ไม่เป็นยีสต์ในช่องหู ไม่เกิดช่องหูอักเสบ ไม่ต้องเช็ดลึกจนเกินไปนะครับ ขี้หูเนี่ยมันจะออกมาอีกเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนลึกของช่องหูของน้องนะครับ มันจะไหลออกมาอีกเรื่อยๆ เราก็หมั่นเช็ดให้นะครับ พี่ช่างอาบน้ำเช็ดหูให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย กลับไปอาจจะมีขี้หูไหลออกมาอีกนะ เพราะฉะนั้นก็ให้เจ้าของเช็ดซ้ำให้อีกนะครับ อีกทีหนึ่งไม่ต้องแหย่ลึกจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวน้องจะเจ็บหู ยังไง สบายหูยัง สบายหูยัง อาบน้ำตัดขนตัดเล็บเช็ดหูนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีเรารับหมดนะ มีบริการรับส่งด้วย มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับข้างนี้มีขี้หูเยอะเลย อืม สบายหูแล้วใช่ไหม ครับ เดี๋ยวเราพาน้องไปเป่าขนให้แห้งนะครับ แล้วก็ไปแต่งขนกันอีกรอบนึงครับ